สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้เคยมีกะ อ่าว่างเว้นจากงานให้งานหน้าเนาะครับเนาะมีธุระมาทำธุระแถวไอ้ร้อยเอ็ดแถวกันทราพี่น้อง ย้อนนี่ครับมาแวะ ร้านกาแฟครับเดี๋ยว วัวพี่น้องวัว บรรยากาศชิวๆมากครับ แถวหนองแปนแถว ที่เขาร้อยเอ็ดนี่พี่น้อง ร้านเขาเจ้าโอ้สุดยอด บรรยากาศหนามะนางมากเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้อง สอนบรรยากาศครับครับ ข้างหลังบนพี่น้องเบิ้งเด้อข้างหลังเคยมีครับ อ๋อทุ่งบัวแบบเป็นกระด้งเลยเลยพี่น้องเนี่ยเอาเด็กหน่อยลงไปนั่งได้สบายเลยครับ กระท่อมน้อยพี่น้องกระท่อมน้อย นานๆได้ออกจากให้จากหน้าโอ้พี่น้องเลย สุดยอด กินกาแฟแล้วแล้วพี่น้องก็สิเดินทางต่อครับ ไปทำธุระมันก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เคยคงมีกะทิไปเฮ็ดธุระต่อครับมื้อนี้ หลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็พาครอบครัวมุ่งหน้า ไปเขื่อนลำปาวครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงหาดดอกเกดแล้วพี่น้อง เนี่ยถ่าย บรรยากาศหาดดอกเกด ริมเขื่อนลำปาวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะบรรยากาศดีดีครับ นี่ครับ นี่ละเขื่อนลำปาวพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็ นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องที่มาพักผ่อนก็บ่ทันหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่า อ่า ใกล้ๆสงกรานต์นี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง เด้อพี่น้อง กำลังกินข้าวกินปลาครับลาพี่ลาน้องไปครับนี่นะครับภาพบรรยากาศปลาเผา ตำบักหุ่ง โอ้มีกุ้งเต้นน้ำพี่น้องกุ้งเต้นในตัวนี้นะครับลาพี่ลาน้องไป กับกุ้งเต้นนี่ครับลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ